สวัสดีครับ พบกับครูบอสเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้ครูบอสจะมาสอนเรื่องการแต่งประโยค ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ อยากรู้ว่าการแต่งประโยคเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนมาลองทำกิจกรรมกันดูนะครับคำไหนเขียนถูกต้องนะครับ ระหว่างคำว่าผูกพันสีเขียวนะครับ กับคำว่าผูกพันสีน้ำเงินนะครับ อ่ะนักเรียนลองทำดูนะครับ แน่นอนครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าผูกพันสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ นักเรียนตอบกันถูกไหมเอ่ยคำว่าผูกพันนะครับก็หมายถึงหนึ่งนะครับมีจิตใจพะวงถึงเพราะรักใคร่นะครับ หรือว่าใฝ่ใจรักใคร่นั่นเองครับสองนะครับก่อให้เกิดพันธะที่จะต้องปฏิบัติตาม หรือว่าภาระผูกพันครับ นี่คือความหมายของคำว่าผูกพันนะครับ คราวนี้เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับของการผสมคำไทยนะครับหนึ่งนะครับนักเรียนบอกหลักการสร้างคำผสมได้นะครับสองนะครับนักเรียนบอกความหมายของคำผสมได้นะครับสามนะครับนักเรียนเห็นความสำคัญของการใช้คำในภาษาไทยได้อย่างถูกต้องครับ นักเรียนเห็นความสำคัญของการใช้คำในภาษาไทยนั่นเองครับคำผสมนะครับก็คือคำที่สร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะครับ เกิดเป็นคำใหม่มีความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิม ส่วนมากมักเป็นการผสมคำระหว่างคำไทยกับคำไทย แต่อาจมีคำผสมบางคำที่ผสมระหว่างคำไทยกับคำภาษาอื่นครับ ลักษณะสำคัญของคำผสมนะครับหนึ่งเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาผสมกัน แล้วเกิดความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ เช่นคำว่าลูกน้ำนะครับ ลูกนะครับหมายถึงบุตร น้ำนะครับหมายถึงสารประกอบที่เป็นของเหลว พอมาผสมกันคำลูกน้ำหมายถึงลูกของยุงครับ ลักษณะสำคัญของการผสมข้อที่สองนะครับ สามารถแยกเป็นคำๆได้ และคำที่แยกได้แต่ละคำมีความหมายที่ต่างกันนะครับ เมื่อนำมารวมกันแล้วความหมายต่างจากคำเดิม เช่นคำว่าคอห่านนะครับ คอหมายถึงส่วนร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัวนะครับ ส่วนห่านนะครับ หมายถึงชื่อนกจำพวกเป็ดที่มีคอยาวนะครับ พอคอห่านมาผสมกันครับ ได้คำว่าคอห่านหมายถึงส่วนของโถส้วมนั่นเองครับ ลักษณะสำคัญของคำผสมข้อที่สามนะครับคำที่มาผสมกันจะเป็นคำมูลในภาษาใดก็ได้นะครับ เช่นเข็มทิศ เข็มคือภาษาไทยนะครับ ผสมกับคำว่าทิศในภาษาสันสกฤตนะครับสองนะครับรถเก๋งนะครับรถคือภาษาบาลีนะครับ ผสมกับคำว่าเก๋งในภาษาจีนนะครับ ก็ได้คำผสมคือคำว่ารถเก๋งนะครับ ต่อไปห้องโชว์นะครับ ห้องคือคำไทยนะครับ ผสมกับคำว่าโชว์ในภาษาอังกฤษนะครับ ผสมกันก็ได้ห้องโชว์นะครับ ดังตัวอย่างครับ และลักษณะสำคัญของคำผสมข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือข้อสี่นะครับคำผสมที่เกิดจากคำมูลส่วนมากมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า นัก ชาว ช่าง หมอ ผู้ ของ เครื่อง เช่นนะครับ นัก นักร้อง นักเขียน นักเรียนนะครับ ชาวนะครับ เช่น ชาวบ้าน ชาวเมือง ชาวนา ช่างนะครับ เช่น ช่างไม้ ช่างเสริมสวย และช่างไฟ เป็นต้นครับ เราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความหมายของคำผสมนะครับ คราวนี้นักเรียนมาสรุปกับครูบอสนะครับคำผสมนะครับก็หมายถึงคำที่สร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป เกิดเป็นคำใหม่ที่มีความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิม ส่วนมากมักจะเป็นคำผสมระหว่างคำไทยกับคำไทย แต่อาจจะมีคำผสมระหว่างคำไทยกับคำภาษาอื่น สำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยเรื่องการผสมคำไทยเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ